พุ่นปวกที่มีใกล้ๆ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาลุยกับพาพี่น้องหาเห็ดอีกคือเก่าล่ะครับ มากับพันติงครับมื้อนี้ อ่ะ ก่อนจะเก็บเห็ดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ หาเห็ดก่อนครับบัดนะมื้อนี้ก็มากับพันติงครับมื้อนี้ นี่ครับพันติงพอแล้วกับยางวนนะครับตามสูตรของพันติงครับ พ่อเห็ดเห็ดยางบ่เป็นครับยางวนอย่างเดียวครับเนี่ย ปุ่นสี่ให้เบิ้งพร้อมครับนี่เอาติดตามกันไปติดตามไปน้ำกันครับพี่น้องเบิ้งครับนี่โอ้เป็นแต่พันติงตกใจอีหลีครับเบิ้ง พวกน่ะเบิ้ง พวกน่ะครับเบิ้ง ตั้งกระต้าไว้แล้วก็ พวกน่ะครับเบิ้ง เก็บก่อนครับบัดน่ะอ๋อเก็บครับบัดน่ะเก็บ
เก็บนี่นะจ๊ะ
เก็บครับเก็บ
เดี๋ยวหาไม่ตองเขา
นั่นครับเนี่ยดอกงามเลยครับ นั่นติงหาไปตองห้องครับเนี่ย นี่ครับ เก็บทั้งบนนี้ก่อนนะ
ไม่ได้ขาว่ะ
ขามันสั่น เฮ็ดขาสั่นครับตะปอแต่แปะอยู่เป็นตาหักขึ้นยังนี่
พุ่นปวกที่มีใกล้
อืม เอาไว้ <laughs> มึงครับ โอ้งามขนาดครับมึงบน โอ้งามหลายครับพี่น้อง นี่หมู่หนึ่ง เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งมาเก็บเห็ดกันครับนะ ครับ โอ้ยรวยหมดครับเอาบ่ได้ครับเนี่ย ได้ดอกเดียวครับ
สองดอก ขาอืม เขาแล้ว เล็บเขา
หมูมาหันกันแล้ว ได้หลายเติบอยู่ครับ เอาหาหมูไม้ก่อนครับบัดนี้ นี่ว่าพออีกหมูหนึ่งครับ หมูว่าไงบันได นี่ครับ ครับ อันนี้โอ้ย เอาบ่ได้ครับเนี่ย ร้อยแล้ว เหนียวได้อยู่ครับ โอ้ยนั่นเห็ดถือฝนเนาะครับเห็ดปวกมันบานถือฝนครับ ก็ได้ สี่ห้าดอกครับว่าไงนะ มันบานมันถือฝนครับมันลอยหมด เอาบ่ได้ครับ
ดอกก็สวยเลยเนาะ
เหมือนครับมันพี่น้องมัน มาเก็บเห็ดครับเนี่ย ว่าบ่หัวตะมาว่าซั่นว่าบ่ทันได้ไปพ้อเห็ดอยู่ ยางอ้อมหมู่โคกแลดแค้นครับ อ้อมป่ายางครับ เอาเบิ่งผลงานกันครับ อ่ะก็พอได้แกงครับมื้อเนี่ย มาสองคน ได้แกงน้อยครับ นี่ครับ ก็ได้แกงอยู่ครับมื้อเนี่ย ได้เห็ดหมู่หนึ่งกับอันอีกสองสามหมู่น้อยๆครับ หมู่ละสองสามดอกครับหมู่แรกกับหมู่ใหญ่อยู่ เอามาคลิปนี้ได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ